สวัสดีครับวันนี้พามาชม กระบะ Hilux Vigo Champ ครับตัวนี้เป็น แชมป์ Smart Cab Prerunner นะครับ ปี 2014 รถบ้านมือเดียวออกป้ายแดงเดิมๆเลยพ่อแม่พี่น้องนะครับ น็อตฝากระโปรงบุขยับถ่ายเดิมหนาเดิมนะครับ สีสันรอบคันสวยงาม มาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งมา ภายในโทนดำนะครับรถคันนี้สวยนะฮะ สวยงามแน่นอนนะครับมาพร้อมชุดเครื่องเล่นนะครับตัวนี้เป็นตัว E นะครับผม เบาะ กำมะหยี่ยังสภาพสวยงามอยู่นะครับผมสภาพสวยนะครับพรมหลังคาสวยเบาะหลังนะครับ มา ถ้าพอเป็นพี่น้องชมโดยรอบรถคันนะครับของเจ้าแชมป์คันนี้นะครับ คันนี้นะครับเป็นนะครับผมเป็นรถบ้านมือเดียวออกป้ายแดงนะครับออกห่างนะครับ เครื่องยนต์ 2005 Smart Cab ปี 2014 นะครับคันนี้ นะฮะ ผมขายอยู่ที่ 299,000 บาทนะครับผม ไม่ 190,000 กิโลไม่แท้นะครับผมไม่แท้ๆเลยนะครับภายในสวยเด้อพ่อพี่น้องเด้อ ภายในสวยงามนะครับกระจกใช้งานได้นะฮะใช้งานได้ปกตินะครับผม นะครับ อ่ะเดี๋ยวพาไป ฟังเสียงของเครื่องนะครับ รถเดิมนะครับน็อตไม่ขยับนะครับผม นะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับผม เสียงเครื่องเดินนิ่มๆเลยนะครับเด้อ เบรกขั้นหนานะครับ 299,000 บาทครับซื้อสดรถได้ ขามาชมรถได้อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับผม ซื้อสดรถได้นะครับเอกสารเล่มพร้อมโอน สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ